อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะพบกับ KWANSUDA อีกแล้วนะคะในช่อง KWANSUDA BAG BAG ซึ่งเราเจอกันเดือนละครั้งหรือเปล่า <laughs> หรือไม่มีเลยคลิปนะคะ ก็วันนี้ก็ได้มาเจอกันแล้วนะคะ แน่นอนค่ะเมื่อเจอหน้าแบบนี้นะคะผู้หญิงที่สวยที่สุดในจุดนี้นะคะ ก็คือวิธีการทำกระเป๋านั่นเองนะคะเสาร์นี้อุ๋ยมาแล้วก็ต้องมีชิ้นงานมาฝากเหมือนเช่นเคย แต่ว่าจะเป็นนั้นช่วยกันนับหนึ่งถึงสามก่อนหนึ่ง สอง สามตรึ Oh my god มันคืออะไรนะคะ มันคือกระเป๋าทรงเหลี่ยมแบบสายในตัวนั่นเองแบบนี้ นี่คือด้านข้างนะคะ นี่นะ ด้านในก็จะมีหนึ่งช่องแบบนี้ ปุ๊บนะคะ ซึ่งสามารถถือไปเดินตลาดหรือไปทำงานหรือไปเที่ยวหรือไปไหนได้หมดเลยนะคะ อ่ากระเป๋าถือทรงเหลี่ยมแบบสายตัวแบบนี้เนาะ ก็มีวิธีการทำที่ไม่ยากเลยนะคะ เอางี้ละกัน เอาง่ายๆ ไปดูก่อนเพราะเดี๋ยวค่อยมาเมาส์กันว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอะไรยังไง ไปดูเลย ไป อ่าอันนี้คือ pattern นะคะที่เราใช้ในการทำกระเป๋ากันในวันนี้นะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันอยู่สองส่วนค่ะ ก็คือส่วนของตัวกระเป๋านะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสายกระเป๋านั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็น pattern ครึ่งหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ชิ้นส่วนแรกนะคะ เราจะทำการตัดใยสังเคราะห์นะคะ ที่เป็นชิ้นส่วนของตัวกระเป๋านะคะ แบบนี้นะคะปึ๊บวางแบบนี้แล้วก็ปึ๊บนะคะ ก็จะได้ชิ้นส่วนของตัวกระเป๋าค่ะ ตัดใยสังเคราะห์สองชิ้นนะคะ แบบนี้คือหนึ่งและสองต่อไปนะคะก็ตัดผ้าด้านหน้าสองชิ้นค่ะหนึ่งและสองนะคะ ตัดผ้าด้านหน้าสองชิ้นค่ะ แล้วก็ตัดผ้าซับในค่ะสองชิ้นเช่นเดียวกันนะคะ ผ้าซับในสองชิ้นหนึ่งและสองนะคะ ก็จะเป็นชิ้นส่วนของสายกระเป๋านะคะอ่าเราก็ตัดผ้าชิ้นหน้าแบบนี้นะคะปึ๊บแล้วก็แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดออกมาค่ะ ตัดผ้าชิ้นหน้านะคะสองชิ้นแบบนี้ อันนี้นะคะ ส่วนสายกระเป๋าเราจะไม่ใช้ใยสังเคราะห์นะคะ ก็ตัดผ้าด้านหน้าสองชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ้าซับในสองชิ้นเช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะอ่าส่วนที่เหลือค่ะตรงนี้เนาะที่เราตัดตรงผ้าซับในนะคะ ที่เราเหลือตรงนี้เนาะเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาส่วนนี้ค่ะที่เราตัดปุ๊บออกมาเนาะอุ๋ยจะเอาชิ้นส่วนสองเนี้ยค่ะ ไปทำกระเป๋าช่องกระเป๋าด้านในนะคะ เราสามารถเอาไปทำช่องกระเป๋าได้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ แบบนี้เนาะอ่ะส่วนนี้คือกระดุมแม่เหล็กหนึ่งคู่ค่ะอ่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาผ้าชิ้นหน้าค่ะ วางลงบนตัวใยสังเคราะห์แบบนี้นะคะอ่าก็ประกบให้ทั่วนะคะ จากนั้นก็เอาเข็มหมุดกลัดค่ะ กลัดให้ทั่วเลยนะ หลังจากที่เรานะคะทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองชิ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเนานะคะ เนาให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ทำการเดินเส้นเดินลายนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำการเนาแล้วก็เดินเส้นเดินลายให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เรานะคะทำการเนาแล้วก็ทำการเดินเส้นเดินลายเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาชิ้นส่วนของตัวกระเป๋านะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนของสายกระเป๋าค่ะ ทำการต่อกันนั่นเองนะคะ เราก็จะเอานี่เลยนะคะ ส่วนของสายกระเป๋านะคะ ที่เป็นผ้าชิ้นหน้านะคะ วางประกบลงไปแบบนี้นะคะ เอาส่วนด้านที่เป็นด้านนี้นะคะ คว่ำลง แล้วก็ประกบลงไปที่ตัวกระเป๋าเลยแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาเข็มหมุดกลัด หลังจากที่เราทำการนะคะ กลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองชิ้นนะคะ จากนั้นค่ะเราจะไปทำการเย็บด้านบนตรงนี้กันนะคะ หนึ่งเส้นตรงๆนะคะ ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเย็บเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านบนทั้งสองชิ้นนะคะ จากนั้นให้เราทำการค่ะ ขลิบใยตรงนี้นะคะ ด้านหลังเนาะออกเล็กน้อยนะคะ ขลิบใยออกเล็กน้อยนะคะ ขลิบเฉพาะตัวใยนะ หลังจากที่เราทำการขลิบใยนะคะ เรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พลิกมาด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการเย็บย้ำนะคะ ตรงขอบตรงนี้กันนะคะ เย็บย้ำตรงรอยต่อตรงนี้ค่ะ ตรงเส้นเลยนะ หนึ่งเส้นตรงๆนะคะ เย็บทั้งสองชิ้นเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการนะคะ เย็บย้ำเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เลยเนาะ ทั้งสองชิ้นนะคะ ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำกันเลยค่ะ ไปเราจะมาทำช่องกระเป๋ากันนะคะ เราก็จะเอาผ้าส่วนที่เราตัดสายกระเป๋านะคะ มันจะมีผ้าส่วนที่เหลือเนาะ เราก็นำมาทำเป็นช่องได้เลยนะคะ ก็อันนี้นะคะ อุ๋ยก็จะเอาผ้าสองชิ้นประกบกันนะคะ ด้านถูกกับด้านถูกชนกันเนาะ จากนั้นค่ะก็วัดจากขอบค่ะลงมาที่สี่เซน แล้วก็ใช้ปากกาขีดเส้นแบบนี้นะคะ จากหัวลงมาที่สี่เซน แล้วก็เอาปากกาขีดนะคะ จากนั้นเราก็เอาเข็มหมุดกลัด หลังจากที่เราทำการตัดด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บโดยรอบเลยนะ เย็บตั้งแต่ตรงนี้ปึ๊บนะคะ ไปโดยรอบเลยนะคะ แล้วก็เว้นช่องกลับผ้าไว้ตรงนี้นะคะ เย็บปึ๊บไปโดยรอบจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็เว้นช่องกลับผ้าไว้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเย็บโดยรอบเรียบร้อย แล้วก็เว้นช่องกลับไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ทำการขลิบผ้านะคะ ออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากที่เราทำการขลิบผ้าออกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการกลับผ้าได้เลยนะคะ ตรงช่องที่เราเว้นช่องกลับไว้นะ ก็ดันผ้าไปได้เลยนะคะ หลังจากที่เราทำการกลับผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็พับค่ะ ตรงมุมตรงนี้นะ ที่เป็นช่องกลับค่ะ พับ เอาผ้าเข้าไปแล้วก็พับเข้าไป แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัด นะคะ แบบนี้ นะคะ จากนั้นค่ะ เราจะไปทำการเย็บย้ำตรงหัวกันก่อนนะคะ หนึ่งเส้นตรงๆตรงนี้ เย็บย้ำ เย็บย้ำบนหัวนะคะ หนึ่งเส้นตรงๆนะคะ โอเคค่ะ ดูไปทำกัน หลังจากที่เราทำการเย็บย้ำเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาชิ้นส่วนเนี้ยค่ะ ไปวางลงบนตัวผ้าซับในนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้ตรงก้นเนี้ยนะเลยขึ้นไปนะคะ จากตรงนี้เลยขึ้นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนของก้นกระเป๋าเนาะ ก็ต้องติดให้เลยขึ้นไปนิดนึงนะคะ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางค่ะ ทั้งซ้ายและขวาเนาะ จากนั้นเราก็เอาเข็มหมุดกลัดให้ทั่วนะคะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะไปทำการเย็บกันค่ะ จากตรงนี้ปึ๊บนะคะ ไล่ไปจนถึงตรงนี้เลยนะคะ เย็บปึ๊บโดยรอบนะคะ ด้านนี้ ด้านบนไม่เย็บเนาะ เย็บแค่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเย็บนะคะ ตรงนี้นะ โดยรอบเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้สำหรับช่องกระเป๋านะคะ นี่นะ อ่า แล้วมันก็จะปิดตรงช่องที่เราเว้นกับผ้าตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช่องกระเป๋า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำกัน ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเอานะคะ ตัวกระเป๋ากับสายกระเป๋าทำการต่อกันนั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับผ้าชิ้นหน้านั่นเองนะคะ ก็นี่เลย เอาประกบกันลงไปเนาะ เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกัน แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาเข็มหมุดกลัด นะคะ ทำแบบนี้ค่ะทั้งสองชิ้นเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองชิ้นนะคะ แบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็ไปทำการเย็บค่ะหนึ่งเส้นตรงๆนะคะ ทั้งสองชิ้นเลย นะคะ โอเค เดี๋ยวทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนจ้า ที่เราทำการเย็บเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งสองชิ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้ทำการนี่พลิกผ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่า ก็กรีดผ้าเล็กน้อยแบบนี้ นะคะ จากนั้นเราจะไปทำการเย็บนะคะ เย็บตรงรอยต่อเนี่ยค่ะ หนึ่งเส้นตรงๆตรงนี้ปึ๊บนะคะ โอเค เดี๋ยวไปทำการเย็บนะคะ ทั้งสองชิ้นให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เรานะคะทำการเย็บย้ำนะคะ นี่ตรงขอบที่เป็นรอยต่อของผ้าเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาผ้าทั้งสองชิ้นนะคะทำการประกบกันนั่นเองนะคะ แบบนี้ เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกัน จับให้เสมอกันนะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดนะคะ กลัดให้ทั่วนะคะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับตัวผ้าซับในค่ะ ต่อไปนะคะคือส่วนของใยสังเคราะห์นะคะ เราก็จะเอาทั้งสองชิ้นค่ะประกบกันแบบนี้ โดยเอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ ประกบลงไป จับให้เสมอกัน แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดให้ทั่วนะคะ อ่าหลังจากที่เรากลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งตัวใยสังเคราะห์และผ้าซับในนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำการเย็บกันนะคะ โดยเย็บด้านนี้หนึ่งเส้น ด้านนี้หนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็เย็บปิดด้านก้นนะคะสำหรับตัวใยสังเคราะห์ ส่วนผ้าซับในนะคะ เราจะเย็บตรงนี้หนึ่งเส้นนะคะ ด้านนี้ปึ๊บหนึ่งเส้น ส่วนด้านนี้เราจะเย็บปึ๊บเราเว้นช่องกลับไว้นะคะ แล้วก็เย็บต่อไป ก็คือผ้าซับในเราจะเว้นช่องกลับนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการเย็บทั้งสองชิ้นให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งตัวใยสังเคราะห์แล้วก็ตัวผ้าซับในนะคะ ก็เย็บตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ส่วนตัวผ้าซับในนะคะ ก็เย็บด้านนี้นะคะ แล้วก้น ส่วนด้านนี้ก็เย็บแล้วก็เว้นช่องกลับ แบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ทำการขลิบนะคะ ขลิบใยนะคะ ออกเล็กน้อยนะ ทั้งสามด้านนะคะ ทั้งตัวใยแล้วก็ผ้าซับในค่ะ ทำการขลิบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวทำการนะคะ ขลิบใยนะคะ แล้วก็ตัวผ้าซับในออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แบบนี้ หลังจากที่เราทำการขลิบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งตัวใยแล้วก็ผ้าซับในนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำกันเลยค่ะ ตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำในส่วนของก้นกระเป๋ากันนะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ ปึ๊บ ดึงลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะ จากนั้นก็ประกบลงไปเลยแบบนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัด นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ทั้งตัวใยแล้วก็ตัวผ้าซับในด้วยนะคะ แบบนี้เลย หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดนะคะ ตรงก้นกระเป๋านะคะ ทั้งตัวใยสังเคราะห์แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งตัวใยสังเคราะห์แล้วก็ ตัวผ้าซับในแบบนี้นะคะ จับจีบ ตรงก้นนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บกันนะคะ หนึ่งเส้นตรงๆของแต่ละด้านเลยนะ ปึ๊บปึ๊บนะคะ แล้วก็ด้านนี้ปึ๊บปึ๊บนะคะ เย็บก้นกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำการเย็บนะคะ ก้นทั้งตัวใยสังเคราะห์แล้วก็ผ้าซับในให้เรียบร้อยก่อนจ้า ที่เราทำการเย็บนะคะ ตรงก้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ของตัวใยสังเคราะห์แล้วก็ผ้าซับในเนาะ จากนั้นเราก็กรรไกรค่ะ ขลิบนะคะ ออกเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ ก็ทำทั้งตัวใยสังเคราะห์นะคะ แล้วก็ผ้าซับในเลย ที่เราทำการนะคะ ขลิบตรงก้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองด้านจะลักษณะแบบนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งตัวใยนะคะ แล้วก็ตัวผ้าซับในเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพลิกนะคะ เอาด้านถูกนะคะ ของตัวใยสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ แบบนี้ หลังจากที่เราทำการกลับนะคะผ้านะคะด้านถูกของตัวใยสังเคราะห์ขึ้นมาจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นค่ะเราจะเอาผ้าซับในนะคะสวมลงไปที่ตัวใยสังเคราะห์นะคะผ้าซับในเราไม่ต้องกลับด้านนะคะก็ให้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะก็สวมเข้าไปเลยนะคะตรงที่ใยสังเคราะห์เนาะแบบนี้ค่ะ สวมไปเลยเหมือนปลอกหมอนเนาะสวมไปเลยจ้ะ หลังจากที่เราทำการสวมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราจะทำการนะคะกลัดเข็มหมุดนะคะตรงช่วงนี้ ปึ๊บ นะคะไล่ไปจนถึงสายด้านบนเลยนะคะ จับตรงสายด้วยนะคะ ทำทั้งด้านนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะทั้งสองด้านก็กลัดเหมือนกัน ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะวัดนะคะจากสายกระเป๋าด้านบนลงมาค่ะที่สิบเซนแล้วก็ทำการ mark ไว้นะคะ mark ไว้นะคะทำทั้งสี่ด้านเลยนะคะของสายกระเป๋านะสิบเซนแล้วก็ mark ไว้ หลังจากที่เราทำการ mark นะคะจาก ด้านบนนะคะลงมาตรงนี้นะที่สิบเซนนะคะตรงสายด้านบนลงมาตรงนี้สิบเซนนะคะทั้งสี่ด้านด้านหน้าและด้านหลังนะคะทั้งสี่เส้นจากนั้นให้ทำการเย็บนะคะเย็บตรงขอบด้านนอกตรงนี้ หนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ด้านนี้หนึ่งเส้นนะคะ อ่าเย็บทั้งสี่ด้านให้เรียบร้อยนะคะทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะนี่นะตรงนี้ด้วยนะคะเย็บด้านข้างก่อน หลังจากที่เราทำการเย็บนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะขอบรอบนอกนะตรงนี้นะคะ นี่สิบเซนแบบนี้ นะคะด้านนี้สิบเซน แล้วก็ด้านนี้นะคะตรงส่วนด้านข้างกระเป๋าสิบเซน ด้านนี้ก็สิบเซนนะคะจากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรค่ะทำการขลิบออกก่อนนะคะเล็กน้อยนะคะ ทั้งสี่ด้านเลย หลังจากที่เราทำการนะคะขลิบด้านข้างเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะนี่นะดูมองด้านข้างนะคะตรงนี้ขลิบออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนี้ด้วยนะคะจะลักษณะแบบนี้ นะคะจากนั้นค่ะเราก็จะมาเย็บส่วนที่เหลือด้านในกันนะคะเย็บตั้งแต่ตรงนี้ค่ะที่เรามาร์กไว้สิบเซนนะคะเย็บปุ๊บนะคะเย็บด้านในกันจนถึงตรงนี้ที่เรามาร์กไว้สิบเซนนะคะก็เย็บทั้งสองด้านด้านนี้ปุ๊บ แล้วก็ด้านนี้ด้วยที่เรามาร์กไว้สิบเซนจากขอบเนาะ ปุ๊บนะคะก็เย็บทั้งสองด้านเลยโอเคเดี๋ยวไปทำการเย็บปิดให้เรียบร้อยก่อนจ้า จากที่เรานะคะทำการเย็บด้านในตรงนี้ปุ๊บจุดที่สิบเซนนะคะมาถึงตรงนี้สิบเซนก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะเห็นไหมเอ่ยเนี่ย นะคะ เย็บนะขอบด้านใน แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะปึ๊บมาถึงตรงนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการกลับผ้ากันนะคะ เราจะกลับตรงส่วนที่เป็นผ้าซับในตรงนี้เห็นไหมที่เราเว้นช่องกลับไว้เนาะ เราก็ดันผ้าออกไปได้เลย ส่วนช่องนะเพราะเมื่อเรากลับออกมาแล้วนะคะ ส่วนช่องหูเนี่ยค่ะ เราก็ ดึงนี้นะ ใช้มือค่อยๆดันหูออกมานะคะ ก็ต้องดันออกมาด้วยนะคะ ทั้งสี่มุมก็ใช้ไม้นะคะ เราช่วยดันออกมานะคะ ค่อยๆดันออกมานะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ นี่คือหูนะคะ ก็ต้องดันออกมาด้วยนะ ทั้งสี่ด้านค่อยๆดันนะคะ เดี๋ยวมันจะขาดนะคะ ถ้าเราดันแรง ก็ดึงออกมาทั้งสี่ด้านเลยนะคะ กลับผ้ามาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดึงสายออกมาแบบนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ ดึงสายออกมาด้วยแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการเย็บปิดนะคะ ตรงนี้กัน ตรงช่องที่เราเว้นกลับผ้าไว้นะคะ ก็เย็บปิด ก็พับเข้าไปนะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัด จากนั้นก็ไปทำการเย็บหนึ่งเส้นตรงๆตรงนี้เลยนะคะ เย็บปิดปึ๊บปึ๊บนะ โอเค เดี๋ยวไปทำการเย็บปิดให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเย็บปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดันผ้าซับในเข้าไปได้เลยนะคะ ดันเข้าไปหลังจากที่เราทำการดันผ้าเข้าไปเรียบร้อยแล้วจะลักษณะแบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็เอานี่กดตรงนี้เข้าไปหน่อยนึงนะคะ แล้วเอาเข็มหมุดกลัดไว้ มานี้นะคะ ทั้งสองด้านด้านนี้ด้วย กดผ้าตรงนี้เข้าไปนิดนึง แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดไว้ ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาทำการต่อสายกันนะคะ โดยเราจะแยกเป็น ผ้าด้านหน้าแล้วก็ผ้าซับในเนาะ เรานี่นะคะ จับแบบนี้ เอาผ้าด้านหน้าก่อนนะคะ เอาด้านถูกกับด้านถูกค่ะ จับแบบนี้นะ นี่เป็นกระเป๋านะ เอาผ้าด้านหน้าค่ะ ทั้งสองด้านประกบกันแบบนี้เลย เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันนั่นเองแบบนี้ นะคะ แล้วก็เข็มหมุดกลัดไว้ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของผ้าซับในก็เช่นเดียวกัน เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันแบบนี้ แล้วก็ประกบลงไป นี่นะคะ พลิกมาอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน เอาผ้าด้านหน้าค่ะ เอาด้านถูกกับด้านถูกประกบกันแบบนี้ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดไว้ อ่า ส่วนผ้าซับในก็เหมือนกันค่ะ เอาผ้าด้านถูกประกบแบบนี้ ด้านถูกกับด้านถูกประกบนะคะ แบบนี้ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดไว้ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ไปทำการเย็บ หนึ่งเส้นตรงๆปึ๊บปึ๊บ ทั้งผ้าด้านหน้าแล้วก็ผ้าซับในปึ๊บปึ๊บทำทั้งสองด้านเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเย็บนะคะ เรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นเราก็ทำการขลิบออกนะคะ ขลิบผ้าออกนิดหน่อยนะคะ ตรงหัวสายกระเป๋านะคะ ก็ขลิบ หลังจากที่เราทำการนะคะ ขลิบผ้าด้านบนที่เราเย็บตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการนี่เลยดึงแบบนี้พลิกกลับปึ๊บ นี่แบบนี้ นะคะ การ พับนะคะ พับ เข้าหากันนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดไว้ ก็ไล่กลัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการพับสายกระเป๋าเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเนาะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บนะคะ แบบนี้ เย็บวงกลมด้านในนะคะ คือเย็บตรงนี้ เริ่มตั้งแต่ตรงที่เราพับไว้ตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ไปโดยรอบ จนถึงจุดที่เราเริ่มนั่นเอง ก็เย็บเป็นวงกลมนะคะ ด้านใน ส่วนด้านข้างตรงนี้เราก็เย็บตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ ด้านข้างปึ๊บนะ ปึ๊บ ไปโดยรอบเลยค่ะ จนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เลยเนาะ ก็เย็บแบบนี้ค่ะ ทั้งสองด้านเลย ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ด้วยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนจ้า เดี๋ยวเราจะมาเย็บขอบ ด้านในกันก่อนนะคะ ก็ เย็บเลย ค่อยๆเย็บนะคะ เย็บไปเรื่อยๆ ถึงจุดไหนก็เอาเข็มออกเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเส้นรอบวงนะคะ นี่เส้นรอบวงด้านในนะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นด้านข้างนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเย็บเส้นขอบด้านในกันตรงนี้นะคะ ก็คือที่อยู่กึ่งกลางกระเป๋าตรงนี้เนาะ เราก็จะ เราก็เดินเส้นเลย ก็เย็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมมันก็จะมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ย้ำ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเย็บ รอบนอก นะคะ อันนี้คือรอบนอกเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเย็บอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากที่เราทำการเย็บสายกระเป๋าเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ ติดกระดุมแม่เหล็กกันนะคะ ก็คือติดด้านในนะคะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ สอยติดกระดุมแม่เหล็กนะคะ ให้เรียบร้อย แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำการนะคะ ติดกระดุมแม่เหล็กนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ หลังจากที่เราทำการติดกระดุมแม่เหล็กเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ปึ๊บปิด นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเราในวันนี้นะคะ ก็ลองไปทำดูกันนะคะ โอเค เป็นไงบ้างคะ หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะสำหรับวิธีการทำกระเป๋าทรงเหลี่ยมแบบสายในตัวแบบนี้นะคะ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมก็ลองทำดูกันนะคะ ก็สามารถถือไปตลาดนัดไปทำงานได้หมดเลยนะ จริงๆแล้วว่ามันมันสามารถถือได้ทุกสถานทุกสถานที่เลยนะคะ เป็นแบบอาจจะเป็นสายมินิมอลแบบนี้ ใส่ชุดมินิมอลถือแบบนี้นะคะ ไม่ได้เลยหรือถือ หรืออาจจะคล้องแขนได้ชั่วขณะแบบนี้ ก็ได้นะจ๊ะ อ่ะ ลองไปทำดูกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดตับตะไคร้กันด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับKWANSUDAในการทำงานต่อๆไป รีบพูด เดี๋ยวไม่ทำตุก เดี๋ยวทำงานต่อไปก็เลยต้องรีบพูด วันนี้ไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ